เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมประเสริฐพงษ์ ศรนุวัตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่ออดีตอนาคตใหม่ปัจจุบันพรรคก้าวไกล ท่านประธานนะพอท่านเห็นผมลุกขึ้นนี่ท่านอาจจะคิดว่าผมอภิปรายเรื่อง งบป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งอีกนะครับก็ไม่ใช่นะครับท่านประธานนะฮะบอกเลยว่า ถึงการอภิปรายเรื่องเขื่อน ป้องกันเนี่ยชายฝั่งเนี่ยผมอภิปรายไปเยอะแล้วนะครับปีนี้จะขอเข้าไปตัดงบในชั้นกรรมาธิการเลยนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมรณรงค์เอา EIA กลับคืนมานะครับเพราะระบบเช็คลิสต์ที่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์บอกว่าจะเอามาใช้เนี่ยก็ยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมประกาศกระทรวงก็ยังไม่ออกนะครับ ท่านประธานนะ ปีนี้จะขออภิปราย ถึงงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับการกระจายอำนาจในฐานะอดีตบุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ผมอยากเห็นประเทศไทยเปลี่ยนแปลงจากรัฐรวมศูนย์เป็นการกระจายอำนาจเสียทีนะครับขอสไลด์ครับ ประธานนะ ท่านลองดูร่างพรบงบประมาณปี65สิครับ มันก็คืองบที่บอนไซท้องถิ่น มันดับฝันคนที่อยากเห็นท้องถิ่นเติบโตเข้มแข็ง อยากเห็นการ ยุติรัฐราชการรวมศูนย์ เพราะปีนี้รัฐบาลก็ยังไม่รักษาสัญญาที่ได้ให้ไว้ตามกฎหมายว่ายังคงจัดสรรรายได้ให้ท้องถิ่นนะครับไม่ถึง 35% ของรายได้รัฐบาล รายได้ทั้งหมดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถูกประมาณการไว้ที่ 709,000 ล้านบาทคิดเป็น 29.6% ของรายได้รัฐบาลครับลดลงจากปีก่อนประมาณ 10% ลองคิดดูนะครับ งบประมาณภาพรวมโดนปรับลดลง 5.6% กระทรวงกลาโหมปรับลดลงแค่ 5.2% แต่รายได้ท้องถิ่นถูกปรับลดลงถึง 10% ครับท่านประธานและพอไปดู เฉพาะเงินอุดหนุนนะครับก็ถูกตัดออกไปถึง 9% ท่านแบบนี้ได้ยังไงครับ เพราะท้องถิ่นมันไม่มีปากไม่มีเสียงใช่ไหมครับ ผมไม่รู้จะชี้นิ้วไปว่าใครผิดดีนะครับระหว่างสำนักงบประมาณกับท่านนายก ซึ่งสำนักงบเนี่ยจองเวรกับท้องถิ่นมากเหลือเกินนะครับ กับนายกที่ไม่เคยเชื่อเรื่องการกระจายอำนาจ แต่ชอบรวมศูนย์อำนาจไว้ที่ตัวเอง นอกจากเงินอุดหนุนลดลงในปีนี้ยังยัด งบฝากโอนมาอยู่ที่เงินอุดหนุนก็ยังมีอยู่นะครับ งบฝากโอนก็อย่างเช่นเงินอุดหนุนเรียนฟรี เบี้ยคนพิการเบี้ยผู้สูงอายุ จากงบอุดหนุน 300,000 กว่าล้านนะครับเป็นงบฝากโอนไปถึง 120,000 ล้านบาท ก็มีแต่ค่างบนะครับค่าตอบแทนอสม.ที่ยอมโอนงบกลับไปให้กระทรวงสาธารณสุขครับ ประมาณ 12,000 ล้านบาท หลังจากที่เราพูดเรื่องนี้มา2 ปีนะครับก็แสดงความยินดีกับพี่น้องชาวองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั่วประเทศ ที่ได้ปลดภาระหนี้นะครับภาระก้อนนี้ออกไปนะครับจากบ่า ไม่ต้องอยู่ในฐานะเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองเอากระดูกมาแขวนคอ แต่ข่าวร้ายของพี่น้องอบจ.ก็คือพอเอางบอสม.ออกไปนะครับรัฐบาลก็ไม่ได้เอาเงินอุดหนุนส่วนอื่นกลับคืนมาทั้งจริงๆแล้วนะครับ เราตัดเงินฝากโอนออกไปจากเงินอุดหนุนในปี 65 นี้รายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะต่ำกว่า 25% ซะอีกครับ ผมคำนวณดูแล้วนะครับ อยู่ที่ 24% กว่าๆเท่านั้น และยิ่งไปกว่านั้นนะครับที่ผ่านมามีการประมาณการรายได้ท้องถิ่นจัดเก็บสูงเกินจริง ทำให้เงินที่เป็นเงินอุดหนุนนะครับยิ่งน้อยลงไปอีกลองย้อนไปดูสิครับรัฐบาลประมาณการรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผิดพลาดประมาณ 10% มาโดยตลอด สำนักงบก็โบยว่าท้องถิ่นจัดเก็บไม่เข้าเป้าเอง ขอโทษนะครับใครมันจะหลุดเป้าซ้ำๆกันทุกปีไปดูแคลนเขาขนาดนี้ได้ยังไงครับแสดงว่าปัญหาตั้งเป้าสูงไว้เนี่ยมันตั้งไว้ตั้งแต่แรก แม้นะครับทีกับท้องถิ่นแล้วเคี่ยวกันจังนะครับ ทีกับกระทรวงการคลังเองซึ่งเก็บรายได้หลุดเป้านะครับเหมือนกันนะสำนักงบไม่เห็นไปเคี่ยวใส่กระทรวงการคลังบ้างเลยครับ ถ้าเอาตัวเลขเก็บรายได้ไม่เข้าเป้า 10% มาคิดนะครับท่านประธาน รายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจากที่ประมาณการเอาไว้ว่า 24% นะครับก็จะลดลงไปอีกเหลือแค่ 23% เท่านั้นนะครับคือผิดพรบกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจเต็มๆครับ ไม่ต้องโม้ถึงเป้าหมาย 35% ครับเปลืองน้ำลายเปล่าๆประเด็นต่อมาครับท่านประธาน โควิดนี่กระทบคนทุกหย่อมย่าแม้แต่ท้องถิ่นก็ไม่เว้นท้องถิ่นจัดเก็บรายได้น้อยลงเพราะเศรษฐกิจตกต่ำรายได้ที่รัฐจัดเก็บให้ก็ลดหมดทั้งภาษีมูลค่าเพิ่มค่าต่อทะเบียนรถก็หดหายคนไม่มีเงินจะต่อทะเบียนรถแล้วครับก็ปล่อยให้ทะเบียนขาดกันหมดภาษีโรงแรมก็เก็บไม่ได้ครับมีแต่โรงแรมร้าง รายได้ปกติก็ไม่พออยู่แล้วนะครับรัฐบาลก็มาสั่งนะครับจัดโปรโมชั่นภาษีที่ดินนะครับลดกระหน่ำ summer sale 90% อีกท่านประธาน ผมนี่ไม่ขัดข้องเลยนะครับถ้ารัฐบาลอยากช่วยค่าครองชีพให้ประชาชน แต่ขอให้ควักเงินนะครับควักตังตัวเองนะครับอย่ามาล้วงกระเป๋าท้องถิ่นแบบนี้ ขอสไลด์ถัดไปครับ ท่านประธานนะ ก่อนที่รัฐบาลจะจัดโปรโมชั่นนะครับลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับก็มีปัญหามาตลอดนะครับกฎหมายนี่ออกมาโดยสนช.นะครับ ในรัฐบาลคสช.นี่แหละ ท้องถิ่นก็บ่นกันมากในเรื่องภาระการสำรวจที่ดินนะครับต้องทำเองออกตังเองนะครับก็มาทำให้ท้องถิ่นมีรายได้น้อยลงไปอีกตอนนี้ ยกตัวอย่างนะครับท่านประธาน สวนมะนาวริมถนนรัชดาท่านประธานจำได้ไหมครับ นี่เป็นตัวอย่างช่องโหว่ของกฎหมายภาษีที่ดินที่ชัดเจน หรือในกรณีเสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะครับที่ค่ายมือถือใหญ่ๆอย่างน้อย3ค่ายนะครับมีเสาสัญญาณเฉลี่ยค่ายละ 18,000 ต้นทั่วประเทศนะครับ แต่เดิมๆนี่จ่ายภาษีนะครับภาษีโรงเรือนให้ท้องถิ่น 30,000 บาทต่อต้นต่อปีนะครับท่านประธาน แต่กฎหมายภาษีที่ดินฉบับใหม่บอกว่าเสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือไม่ใช่สิ่งปลูกสร้าง ทำไมไม่ต้องเสียภาษีครับ แค่นี้ก็ทำให้รายได้ท้องถิ่นนะครับหดหายไปเยอะครับอย่างน้อยเนี่ย 1,500 ล้านบาทครับท่านประธาน หรือแม้กระทั่งท่าเรือท่านประธานนะท่าเรือไม่นับเป็นสิ่งปลูกสร้างนะครับเพราะไม่ได้สร้างบนพื้นดินเทศบาลที่เคยเก็บภาษีโรงเรือนจากท่าเรือเหงื่อตกครับไม่รู้เอารายได้จากไหนลำพังกฎหมายภาษีที่ดินที่ทำให้เทศบาลอบต.ลำบากแล้วนะครับลดกระหน่ำ 90% ไปแล้วนะท้องถิ่นตายหมดครับท่านกทมครับ ปี 62 เคยเก็บภาษีโรงเรือนบำรุงท้องที่มา 15,000 ล้านบาทแต่พอปี 63 นะครับกทมเก็บภาษีได้แค่ 1,200 ล้านบาทหายไปหมื่นล้านท่านประธาน เมื่อปีที่แล้วนะครับประมาณการรายได้ไว้ว่าท้องถิ่นจะหายไป 53,000 ล้านบาท จนเขาต้องขอให้ครม.จัดสรรเงินชดเชยซึ่งท้องถิ่นขนาดเล็กก็ได้เงินชดเชยไปแล้วหมื่นล้าน จากการแปลยติงบประมาณปีที่แล้วท่านประธานนะแต่ท้องถิ่นขนาดใหญ่กทมเอ่ยพัทยาเอ่ยนะครับเทศบาลเมืองเทศบาลนครเขาก็ยังรอเงินชดเชยจากรัฐบาลอยู่ เอาไปไหนล่ะครับ และดูหน้าข่าวนะครับก็เห็นบอกว่าจะใช้งบกลาง 20,000 ล้านชดเชยให้อปท.ต่างๆในปีงบประมาณ 64 ผมยังไม่เห็นว่ามติคณะรัฐมนตรีจะมีให้ชดเชยอย่างไรเลยครับ ก็หวังว่ากระบวนการเร่งกระบวนการจ่ายเงินชดเชยภาษีที่ดินจะเกิดขึ้นในรัฐบาลนี้ ตามแผนที่วางไว้นะครับจะทยอยจ่ายเงินชดเชยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น งบปี 65 งบปี 66 ปีละหมื่นล้านนะครับ แต่อ่านเอกสารแล้วไม่มีครับท่านประธานไม่เห็นเลย พอไม่เห็นก็ไปถามสิครับ คนที่รู้นะครับเขาก็ซิบว่าจริงๆแล้วในปี 65 เนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นของงบส่วนนี้มาแล้วแต่สำนักงบประมาณตัดออก นี่ราชการส่วนกลางนะครับคุณคือทำให้ปัญหาอุปสรรคให้เกิดกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้อเท็จจริงเป็นยังไงช่วยตอบหน่อยนะครับ และการที่ไม่อุดหนุนเงินชดเชยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมันก็ชัดเจนแล้วว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้เห็นความสำคัญของการกระจายอำนาจแม้แต่น้อย นะครับอย่าไปโทษว่าเป็นความผิดสำนักงบนะครับที่ต้องตัดงบ ผมต้องถามว่าใครบริหารงบประมาณนะ ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์เหรอครับ หรือพลเอกอนุพงษ์ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยฮะ ใช่หรือเปล่าที่กำกับดูแลกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นท่านเคยสนใจไหม หรือท่านรองวิษณุครับที่นั่งหัวโต๊ะคณะกรรมการกระจายอำนาจ นะครับแทบทุกเดือน ไม่ใช่มาขวางท้องถิ่นที่จะซื้อวัคซีนครับทั้งอ้างกฎหมายอ้างความเหลื่อมล้ำ ทั้งที่วัคซีนป้องกันโรคหมาบ้านะครับท้องถิ่นเขาก็ทำมาแล้วตามอำนาจหน้าที่ ตามพรบจัดตั้งของตัวเองนะครับ มีการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ และทำไมวัคซีนป้องกันโควิดที่ฉีดกับคนจะทำไม่ได้ครับ ความเห็นของท่านพลเอกอนุพงศ์นะครับ ที่เข้ามาตอบเมื่อสักครู่นะครับหรือแม้กระทั่งท่านรองวิษณุที่ให้ข่าวหรือแม้กระทั่งผู้ตรวจการแผ่นดินว่าจะขัดกับพรบอะไรยังไงนะครับ ที่มาบอกเมื่อตะกี้นะครับ ก็ไม่ชัดในสภานะครับท่านประธาน แล้วก็อย่ามาอ้างฐานะการเงิน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ต่างกันเลยนะครับเงินมากเงินน้อยนะครับเวลาเขาจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเขาก็รายงานตรงมาที่กระทรวงมหาดไทยรัฐบาลกลางก็ไปจัดการต่อได้นี่ครับสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เขาจนหรือเขามีงบน้อย วัคซีนฉีดหมายังทำได้เลยท่านประธานและทำไมวัคซีนฉีดคนทำไมจะทำไม่ได้ครับ ท่านประธานนะ ตอนนี้นะครับเกิดวิกฤตรายได้เทศบาล ลดลงมาก เงินเดือนพนักงานนะครับต้องเอาไปใช้จ่ายเงินสะสมเนี่ยต้องเอาออกมาใช้ขนาดเงินเดือนไม่มีเอาเงินที่ไหนนะครับ จะไปพัฒนาบุคลากรท้องถิ่นพัฒนาพื้นที่ตัวเองนะครับ ไหนอบทที่รวยนะครับส่งคนไปอบรมได้อบทไหนที่จนก็หน้าแห้งสิครับ กรมท้องถิ่นก็ไม่ตั้งงบส่วนกลางไว้ให้บุคลากรที่ไปอบรมอย่างเท่าเทียมกัน ในโรงเรียนในสังกัดเทศบาลครับท่านประธานศูนย์เด็กเล็กอบต เงินเดือนครูท้องถิ่นกระทบไปหมดครับ ก็ <coughs> อยากจะบอกนะครับท่านประธานว่าการกระจายอำนาจเนี่ยผมเสนอแบบนี้ครับ รัฐบาลเนี่ยอยากจะลดภาษีที่ดินช่วยค่าครองชีพประชาชนเนี่ยต้องชดเชยรายได้ กลับมาด้วยในทันทีในปี 65 ข้อแรกครับท่านประธานข้อ 2 ต้องให้ท้องถิ่นเก็บภาษีอื่นๆเองได้เพื่อมาชดเชยรายได้จากภาษีโรงเรือนที่หายไปเพิ่มรายได้ท้องถิ่น ท่านประธานครับ หนทางไปสู่การกระจายอำนาจต้องให้ท้องถิ่นมีอิสระในการบริหารจัดการงบประมาณตัวเอง เขาจะเอาเงินไปทำอะไรแค่ไหนยังไงเพื่อแก้ปัญหาของเขาในพื้นที่ประชาชนได้ตรงจุดตรงความต้องการของเขานะครับ ผมเองก็คงไม่รับร่างพรบงบประมาณที่สะท้อนวิธีคิดแบบรัฐราชการรวมศูนย์นะครับ และวันนี้ผมก็คงไม่แปลกใจที่สสใส่รัฐบาลจะยกมือให้ผ่านงบฉบับกู้ชาติกู้หนี้ เพราะที่ผ่านมาก็เคยบอกว่าจะไม่เอาพลเอกประยุทธ์เป็นนายกแต่พอถึงเวลาก็ลุกขึ้นขานชื่อท่านเป็นนายก และที่นายกออกมาชี้แจงเมื่อสักครู่นะครับบอกว่าท่านเองก็ไม่อยากได้อำนาจ ก็ลาออกสิครับจะด้านทนอยู่ทำไม
ครับ